dbmp Double Max Plus อยู่คู่ชายไทย ช่วยชายไทยให้มีสุข
ด้วยความที่เหนื่อยล้าจากที่ทำงานสภาพร่างกาย มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้ แฟนน่ะเครียดมากเลยครับ
คือนั่งท่าเดียวนานๆนะครับ ก็เลยไม่กระชุ่มกระชวยห่อเหี่ยวครับทำให้ไม่มีอารมณ์ครับ ไม่ได้ทำการบ้านครับ จนคุณภรรยาครับบ่น
วัยหกสิบนี่มันมีบางอย่างที่ไม่ปกติ แต่ผมมาได้ Double Max Plus นี่แหละครับ
ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะครับ แต่พอผมได้ลองทานไปนะครับ ปรากฏว่าได้ผลจริงครับทำให้ผมครับร่างกายกลับมากระชุ่มกระชวยกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ
แฟนเซอร์ไพรส์เลยครับ แฟนตกใจเลย เฮ้ย ไปทำอะไรมา ไปเก็บกดที่ไหนมา ผมก็เลยบอกแฟนว่า นี่
ดับเบิ้ลแม็กพลัส ครับ ใช้ดีจริงๆครับ
Double Max Plus ช่วยผมในวัย หกสิบ กว่า นะเพื่อนสว ผมโหวตให้ Double Max Plus
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพดีมีพลังกับ dbmp Double Max Plus ครับแล้ววันนี้นะฮะผมนิวนะครับแล้วก็มากับน้องสาวอีกหนึ่งคนของเรา
สุขภาพดีมีพลังกับ dbmp Double Max Plus ค่ะ สวัสดีค่ะแต้วนะคะ สวัสดีพี่นิวอีกครั้งด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมเอาละฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันนะฮะเรื่องของสุขภาพเรื่องของปัญหาครอบครัวโดยเฉพาะน้องชายครับ
ก็คือลูกของแม่เรานี่เองที่เคยมีปัญหาในเรื่องที่บ้าน
ไม่ใช่เออ น้องชายของเรานี่แหละเออนะฮะ
อ๋อ น้องจุกรูของเราอ่าส่วนใหญ่อะอยากรู้จริงๆ
ถูกต้องแล้วนะฮะ
เพราะปกติไม่เคยไปนั่งถามผู้ชายว่าเขามีปัญหาอะไรในเรื่องของสุขภาพสุขภาพแต่รู้อยู่แล้วแหละว่า
ฮะ
ถ้าหากว่าเรามีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนี่ย มันก็จะส่งผลอื่นๆกับร่างกายด้วย
ครับ ถูกต้องนะฮะเรื่องของสุขภาพเนี่ยอย่างที่น้องแต้วได้บอกไปเนี่ยนะคือเราเรารู้กันอยู่แล้วนะฮะสุขภาพไม่ดีอะไรมันก็เสื่อมโทรมไปหมดนะฮะแต่ที่สำคัญเลยนะครับเรื่องของความรักเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
การหย่าร้างของเรื่องครอบครัวเนี่ยนะฮะมันมีประเด็นหลักนะครับที่หลายๆคนเนี่ยนะฮะอาจจะมองข้ามแล้วก็ไม่ได้เคยคุยกันกับกับคนรักของตัวเอง
ค่ะ อืม แต่จริงๆบางทีอ่ะหย่าร้างโดยที่ยังรักกันอยู่ แต่ว่าไม่รู้ทำไมว่า
อ่า
เอ้ย แต่จริงๆมันน่าจะมีสาเหตุแหละว่าทำไมมันเกิดจากอะไรคะพี่นิว
ใช่ใช่ ใช่แล้วนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องที่มันลึกๆเนี่ยนะฮะที่แบบว่าคู่แฟนหรือว่าสามีภรรยาเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้พูดคุยกันเลยเนี่ยมันคือเรื่องของเพศนั่นเองโดยเฉพาะผมเองเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญกับมันด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของเพศนะครับ ไม่รู้ว่าสาวๆเนี่ยเขาคิดเหมือนกับเราหรือเปล่า
ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องบนเตียง
อ่า
ต้องบอกว่าอย่างนี้บางทีเนี่ยเรื่องคู่เนี่ยเรื่องบนเตียงก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
ฮะ ใช่แล้ว
จะแบบว่าเอ้ยเราแบบมีความสุขคนเดียวไม่ได้คู่ของเราก็ต้องมีความสุขด้วยมันต้องแมทกันทุกอย่างใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่แล้วนะครับและรสนิยมทางเพศของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม ก็คืออย่างที่พี่นิวบอกว่าบางคนอ่ะเขาอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกันใช่ไหมคะ
ฮะ
ดังนั้นในเรื่องของรสนิยมเนี่ยเราก็ต้องมาคุยกันว่าเอ๊ะคุณต้องการแบบนั้นฉันต้องการแบบนี้มันจะไปด้วยกันได้ไหมใช่ไหม
ครับ ผมผมยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะฮะปัญหาอีกหนึ่งปัญหาเนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยนะฮะรวมรวมถึงคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงเนี่ยนะฮะอาจจะเจอปัญหาเรื่องของขนาด
ค่ะ ค่ะ ของน้องชายที่พี่นิวพูดถึง
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะขนาดของน้องชายเนี่ยนะฮะมันมันมันมีปัญหามากสำหรับบางคนนะฮะอย่างเช่นผู้ชายเนี่ยบางคนเนี่ยนะฮะอ่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของขนาดแล้วไม่มั่นใจ
ค่ะ อืม อ๋อใช่ส่วนใหญ่ได้ยินมาว่าผู้ชายเนี่ยพอมีขนาดที่มัน มันกระปุกกระปิกอะน่ารักอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
เออ ใช่
ก็เลยจะมีวิธีการที่เขาแบบไปทำวิธีผิดๆโดยการไปฉีดสิ่งแปลกปลอมเข้าทำให้เป็นอันตรายต่อร่างกายแต่ว่าตอนนี้ยุคปัจจุบันเรามีวิธียังไงคะที่จะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นแล้วไม่ใช่แค่เรื่องของขนาดนะครับเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม ค่ะ ที่หนูพูดเมื่อกี้ใช่ไหม
การการการโตเต็มตัวของมัน
อ๋อ
อ่า
อาการของการโตเต็มวัย
ใช่อาการของการแข็งตัวแล้วกันพูดง่ายๆเลยนะฮะหรือแม้แต่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะภารกิจเนี่ยมันโอ้โหมันมันสั้นมากเลย
อ่า เหมือนเหมือนที่หนูบอกอ่ะมันเหมือนเรือล่มปากอ่าวตอนแรกคุณอาจจะโอ้โหแข็งแรงมาเลยแหละแต่พอจะเริ่มภารกิจจริงๆเนี่ยโอ้โหอ่อนละทวยใช่ไหม
ใช่ ฮะ เอ้ยแต่แบบแต่ผู้หญิงบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้หมายเรื่องของขนาดนะแต่บางคนเนี่ยนะฮะเขาอาจจะหมายเรื่องของเอ้ยทำไมมันไวจังอ่ะ
ค่ะ อ่าบะนี่นี่หนูพูดอย่างนี้เลยบางทีมันยังไม่ได้อ๋อครั้งที่คือโอ๊ยครั้งเดียวคือไปแล้วอ่ะ
เออ
<laughs> มันไปแล้วอ่ะ
<laughs> คือแบบแล้ว
มันเฟล
ใช่แล้วผู้หญิงบางคนเนี่ยคือเกรงใจผู้ชายเขาก็จะแบบโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วมันแล้วมันกลายเป็นว่าเราเป็นผู้ชายอ่ะเราก็ไม่รู้เฮ้ยเธอโอเคหรือเปล่าหรือแบบ
ใช่ ใช่
มันบางทีมันนานๆไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราเห็นแก่ตัวเปล่าวะ
อ่าใช
อ่านะฮะ
่จริงๆจริงๆมันก็เหมือนอย่างนั้นนะแต่ว่าผู้หญิงก็อย่างที่พี่นิวบอกเขาไม่กล้าพูดว่าเอ้ยทำไมมันเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่ะฮะ ใช่เพราะฉะนั้น
มีวิธีแก้ไหมคะ
วันนี้เนี่ยมันมีวิธีแก้นะครับแล้วก็ปลอดภัยมากๆนะฮะด้วย
ยังไงคะ
dbmp Double Max Plus ของเรานั่นเองนะฮะ
โปรโมชั่น dbmp dbmp แบบพกพา สิบ กล่อง ยี่สิบ แคปซูล ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท dbmp หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สาม กล่อง หก แคปซูล ชนิดน้ำ สอง หลอด dbmp หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา แปด กล่อง สิบหก แคปซูล ชนิดน้ำ สี่ หลอด น้ำหอมฟีโรโมน หนึ่ง หลอด dbmp สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สิบหก กล่อง สามสิบสอง แคปซูล ชนิดน้ำ แปด หลอด น้ำหอมฟีโรโมน สอง หลอด dbmp ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีกาแฟ dbmp สอง ซอง เจลนวด เอส ที ดี บี เอ็ม Active Serum หนึ่ง หลอด ห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ dbmp สาม กล่อง สามสิบ ซอง ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด
ทุกปัญหาคุณผู้ชายแก้ได้ dbmp สิคะ
หนูต้องถามอย่างนี้ก่อน ถ้าสมมติว่าเขามีปัญหาในเรื่องของขนาดเนี่ย เขาต้องแก้ยังไง
อ่ะฮะ
โดยที่ไม่ต้องไปฉีดสารเหลวต่างๆ ให้เป็นอันตราย
อย่างนี้นะฮะให้ให้นึกภาพเนี่ยนะฮะเวลาเราออกไปรบ
อ่า
อ่ะให้เรานึกภาพออกไปรบแล้วกัน
เราต้องมีดาบ
สมมุติว่าเราเราเราออกไปรบเนี่ยนะฮะเราถือปืนแบบโหกระบอกเล็กมากเลยแต่ข้าศึกเนี่ยโอ้โหแบบมากันเยอะมากเลยเราถือปืนกระบอกเล็กเนี่ยมัน
ค่ะ อ่า ทำไงอะ
มันจะไปสู้ศัตรูได้ยังไง
ใช่ไหม
เราต้องเอาปืนใหญ่ไป
เราต้องแก้ด้วยวิธียังไง
<laughs> นี่วันนี้เนี่ยนะฮะก็อยากจะแนะนำเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับมีทั้งแบบทานได้ด้วย
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบเขาเรียกว่าแบบแบบกระทันหันอะแบบเร่งรัดอะอ่า
อ่ะ อันนี้หนูขอพูดอย่างนี้ก่อนพี่นิว หนูขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่าเราจะมีทั้งแบบในเรื่องของสุขภาพด้วย
อ่าฮะ
เพศด้วยแล้วก็ในการเพิ่มขนาดด้วยใช่ไหมแต่สำหรับใครที่มีในเรื่องของปัญหาขนาด
ฮะ ใช่ครับ อือหือ
อ่ะ คุณอยากเพิ่มขนาดอ่ะ ไม่อยากไปฉีดสารเหลว
อ่าฮะ
แล้วก็มี
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่จะแนะนำ มันก็คล้ายๆการออกกำลังกาย
ใช่ครับ อย่างที่บอกนะฮะว่า option เสริมเนี่ยนะฮะสำหรับน้องชายโดยเฉพาะเลยนะครับนี่อันนี้
ค่ะ ค่ะ
option เนี่ยเพื่อให้น้องชายของเราเนี่ยมันดูสุขภาพดี
ใช่ค่ะ
นี
น่ี่
นี่นะฮะสุขภาพดียังไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแต้วพูดดีกว่า
ยังไงคะยังไงคะ เราพูดกันตั้งแต่แรกเนาะว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยจะเสียความมั่นใจในเรื่องของน้องชายตัวเล็กจิ๋วอ่าอยากเสริมความมั่นใจ
ฮะ อ่า
เจนวด เอส ที ดี บี เอ็ม Active Serum ตัวเนี้ยเขาก็จะมีในเรื่องของการช่วยเพิ่มขนาดได้ด้วย
ครับผม อ่า
เหมือนการออกกำลังกายแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ใช่อุ้ยทาไปครั้งเดียวโอ้โหตัวใหญ่เป็นยักษ์เลยเป็นใจแอนเลยไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่
ก็คือต้องใช้ทุกวันเหมือนเราออกกำลังกายขยันออกปุ๊บกล้ามเนื้อมันก็จะเพิ่มมากขึ้น
ฮะ อ่า มันเหมือนกับแบบว่าเราเราเล่นกล้าม
ใช่
เล่นกล้ามที่แขนแล้วก็แบบว่าไปยกยกกล้ามยกแขน่นวดนวดบีบบีบใช่ไหม่
ใช่ใช อาแต่ว่าวิธีการเนี่ยเราสามารถบอกได้ไหมไม่รู้นะ
อ่า อ่าฮะ
เราจะสาธิตว่าวิธีการแบบเขาใช้วิธีการนวดคลึง
นวดอ่านวดคลึง
แต่ว่าการนวดเนี่ยนวดออกอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการขยาย
อ่าฮะ
และที่สำคัญเนี่ยก็คือตัวนี้อย่างที่บอกว่าผู้ชายเนี่ยในเรื่องของกลิ่น
อืม อ่าฮะ
บางคนเนี่ย คือมันหายากผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการชำระซ่อนเร้นของผู้ชายอะไรแบบนี้แต่ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการกำจัดแบคทีเรียด้วย
อ่าฮะ ครับ อ
ช่วยในเรื่องของทำให้กลิ่นดีขึ้น
ืม โอ้ยอย่างงี้ก็ดีเลยสิ
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะพี่ไปแบบมีอะไรกับผู้หญิงอ่ะอุ้ยแต่ว่าแบบผู้หญิงไม่มี
เออ อ่าฮะ
ไม่มีความรื่นรื่นปือเลยตัวนี้เนี่ยสามารถใช้แทนเป็นสารหล่อลื่นได้ด้วย
อ่า ครับ คือคือคือมันดีมากๆนะฮะคือเนี่ยเอาไว้คลึงแล้วก็นวดเนี่ยนะฮะให้น้องชายของเราเนี่ยมันสุขภาพดี
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
และที่สำคัญเนี่ยนะฮะช่วยบำรุงช่วยลดแบคทีเรียนะฮะ
ใช่ ใช่
พอน้องชายของเราเนี่ยเอ้ยมันรู้สึกว่าเอ้ยมันดูสะอาด
พอพอเขาก้มลงไปหาน้องชายเราพูดคุยกันปุ๊บเขายิ้มเลยนะ
เออ มันดูสะอาดแล้วมันก็ดูแบบเอ้ยสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่เพราะต้องบอกว่ามันพอมันไม่มีกลิ่นแล้วเนี่ยยังไงมันก็ดูสุขภาพดีเพราะว่าหลายคนจะมีปัญหาในเรื่องพอกลิ่นปุ๊บไม่ได้อะหมดหมดหมดอารมณ์ทางเพศเลยเอาอย่างนี้ดีดีกว่าเนาะจริง
ฮะ อ่า อ่ะ พูดง่ายๆว่าพอน้องชายเราสุขภาพดีมันดูแบบมันดู
ๆค่ะ
<laughs> มันดูจุ๋มจิ๋มน่ารักน่ารักอ่ะเออผู้หญิงก็เข้าหา
ต้องบอกอย่างนี้ว่าหลายคน ใช่หลายคนกลัวว่าเอ๊ะแล้วมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าเพราะว่าเอาไปแบบนวดคลึงตรงนั้นต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นสารสกัดแบบ
อือ
food grade
ครับผม
ซึ่งไม่เป็นอันตรายจริงๆแล้วมันสามารถทานได้นะเพราะว่ามัน
อ่า
food grade อ่าจากสมุนไพร
ใช่ครับเหมือนเหมือนแอลกอฮอล์ฉีดมืออย่างเงี้ยนะฮะ food grade พอเราไปจับอาหารเนี่ยเราก็สามารถทานได้เหมือนกันเลยอ่านี่นะฮะ
ใช่ ใช่ ให้กลิ่นหอมด้วยเห็นไหมพอแบบกลิ่นหอมดีอะไรก็ดีไปหมดเรื่องบนเตียง
ใช่ครับผม ผมเชื่อว่าสาวๆน่าจะชอบนะฮะ
ใช่
นี่แหละครับ เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวที่ผมใช้อยู่ Active Serum ครับ เดี๋ยวนี้ภรรยาผมบอกว่า หอมหอมเธอไปทำอะไรมา โอ้โห ผมนี่ฟินฟินครับ ขอให้บอกเลย Active Serum โอ้โห รับรองครับ ฟินถึงใจครับ
เจลนวด เอส ที ดี บี เอ็ม Active Serum หนึ่ง หลอด ห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด
ตัวนี้นะฮะ dbmp Serum เนี่ยผมใช้อยู่เป็นประจำทุกวันครับ
มันใช่ครับ ยิ่งใช้นะครับ แฟนเราก็ยิ่งชอบ
ตัวนี้เนี่ยเป็น food grade นะฮะปลอดภัยแน่นอนครับ
นี่เรามีอีกหนึ่งตัวนะฮะขออนุญาตนะครับนี
น่ี่
ตัวนี้
แบบพกพา
นี่ตัวนี้คือสะดวกมากพกไปต่างจังหวัด
ก็ได้
ปกติเราจะเราจะไม่พกเป็นกระปุกนะ
คือคือมันดูอึดอัดเนาะแบบมันพกยากอ่า
มันมันดูน่ากลัว มันดูน่ากลัวเกินไป
มันดูตั้งใจไปหน่อย
อ่านะฮะนี่นะฮะก็พกไว้นะครับเวลาคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดนะฮะหรือว่าออกไปทำงานนอกบ้านหลายๆวันเนี่ยนะฮะก็พกไว้นะครับ
ค่ะ สบายใจ
ทานทุกวันนะฮะเพื่อให้สุขภาพเราดีแบบต่อเนื่องนะครับหรือว่าจะทานสำหรับมีกิจก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขามีแบบพกพาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าก่อนเข้าบ้านนะครับ ชั่วโมงเร่งด่วนคือเรารีบคิดถึงคุณแฟนก็ทานก่อน แล้วก็เข้าบ้านไปก็พร้อมเลยครับ
โปรโมชั่น dbmp dbmp แบบพกพา สิบ กล่อง ยี่สิบ แคปซูล ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
สำหรับใครที่อยากจะมีกิจกรรมนะฮะหมายถึงว่ากิจกรรม
ค่ะ เหมือนขึ้นทางด่วนไหมอันเนี้ย
ใช่นะฮะนี่เลยทานยังไงฮะอันนี้
ก็คือนี่เลยแค่เขย่าค่ะหักแล้วก็ดื่มได้เลย
ฮะ ดื่มได้เลย
แต่ด้วยความที่มันเป็นสมุนไพร
ครับ
บางคนอาจจะไม่ชอบทานอะไรฝาดๆขมๆในกลิ่นของสมุนไพรก็อาจจะผสมในน้ำผลไม้ชากาแฟได้เลยแต่ว่าแนะนำว่า
ครับ ฮะ
ไม่ให้ดื่มกับแอลกอฮอล์
ครับผม
อ่าเพราะว่าผลลัพธ์มันจะไม่ได้
ใช่ฮะ
อ่า
นี่ครับขนาดพกพาผสมกับเครื่องดื่มอะไรก็ได้ยกเว้นแอลกอฮอล์
dbmp ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีกาแฟ dbmp สองซอง
เวลาเราดื่มใช่ไหมคะ มันจะช่วยให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ย มีแรงมากยิ่งขึ้น
ใครที่ชอบแบบเร็วๆ ด่วนๆ ตอนนี้ต้องทำภารกิจแล้ว ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
แล้วเวลาทำภารกิจร่วมกันนะคะ มันก็คือจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น
มาเร็วมาแรง สิบห้า นาที พร้อม
พี่นิวเรายังมีกาแฟ ซึ่งเราไม่ค่อยได้พูดถึงเลย เป็นกาแฟแบบ three in one
ฮะ
จาก dbmp Double Max Plus
นี่ ขออนุญาต
ต้องบอกว่าใครที่เป็นคอกาแฟเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนการทานกาแฟแบบเดิมๆ จริง ๆ แล้วเนี่ย คนเคยได้ยินว่า เอ้ย การทานกาแฟเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพเพราะมันจะทำให้ผิวเสีย
ครับ
แต่ว่าของเราเนี่ยเป็นแบบ three in one ซึ่งจะมีสารสกัดของสมุนไพรด้วย ดังนั้นสามารถเปลี่ยนการทานได้เลยเพื่อบำรุงสุขภาพไปด้วยได้
ฮะ
กาแฟ dbmp สาม กล่อง สามสิบ ซอง ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด
ใครที่สนใจเนี่ยนะฮะช่องทางไหนบ้างครับ
รีบโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ช่องทาง call center ของเราเดี๋ยวเราจะมีเบอร์ขึ้นให้นะคะ แล้วก็
ครับ
บอกอย่างนี้ค่ะว่าใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆ อย่างที่พี่นิวบอกรีบโทรเข้ามาเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีบ่อยนะ
ฮะ
แล้วก็ใครที่มีปัญหาในเรื่องทานแล้วมีปัญหาอะไรหรือว่าลืมไปแล้วว่าเขาต้องทานยังไงใช้ยังไง
ครับ อ่ะ ใช่
โทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ call center ของเราเรามี call center รอรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่แล้ว
และระวังอย่างนี้ถ้าหากว่าคุณอยากทานของแท้เนี่ยให้สั่งโทรสั่งนะคะที่ช่องทางของเราเท่านั้นหรือว่าตัวแทนจำหน่าย
ครับ ครับ
ซึ่งทางตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็คือจะเป็นราคาเดียวกับทางช่องทางของเราเลย
ฮะ
แต่ถ้าหากว่าบอกอย่างนี้บางทีเนี่ยมันจะมีร้านค้าทั่วไปตามห้างโอ้โหมีขายนะ
ใช่ครับ ฮะ ฮะ
หรือว่าตามเว็บไซต์เนี่ยแต่ว่าราคาถูกกว่าอันนั้นของปลอมนะคะ
ครับ
ให้ระวังไว้ด้วยเนาะ
อ่า เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับเห็นหน้านิวเห็นหน้าน้องแต้วแล้วนะฮะหรือว่าเห็นหน้านิวแล้วน้องแต้วที่ไหนนะฮะสั่งซื้อกันได้เลยนะครับรีบด่วนๆเลยนะฮะแล้ววันนี้นะครับเราไม่ได้มาแค่แบบทานแบบเป็นเม็ดอย่างเดียวนะฮะวันนี้เนี่ยเรามีหลายตัวด้วยกันนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับและที่สำคัญนะฮะส่วนผสมหลักๆเลยนั่นคืออะไรรู้ไหมฮะน้องแต้ว
ค่ะ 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 อะไรคะพี่นิว
ตังถังเช่านะครับอ่าตังถังเช่าเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นสมุนไพรเนี่ยนะฮะที่แบบเรียกว่าเป็นราชาของโสมที่กินแล้วเนี่ยนะฮะ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยบำรุงร่างกายนะครับนะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าสารสกัดเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าพอเข้าไปเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายของเรานะคะแล้วก็จะช่วยไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆให้เลือดสูบฉีดได้ดีพอร่างกายดีปุ๊บ
อ่า ครับ อ่า
ส่วนต่างๆก็ดีตามมาอีก
ถูกต้องนะฮะเหมือนเหมือนเหมือนเวลาที่เราแบบว่าถ้ามันช่วงที่สุขภาพเรามันแย่
อ่า ค่ะ
มันเหนื่อยมันล้าเนี่ยนะฮะทุกอย่างเนี่ยนะมันก็จะอ่อนเพลียไปหมดแต่ถ้าเกิดสุขภาพเราดีเมื่อไหร่นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เมื่อนั้นแหละฮะการพร้อมรบของเราเนี่ยนะฮะมันจะสมบูรณ์แบบมากที่สุด
เราพร้อมถืออาวุธตลอดเวลาก็คือพร้อมออกรบตลอดเวลาเลย
ใช่ แล้วไม่ใช่มีแค่ตังถังเช่าอย่างเดียวนะครับยังมีส่วนผสมของโสมอีกด้วยนะฮะอ่า
ค่ะ อ่าต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นส่วนผสมหลักๆเลย
ใช่ครับ
เขามีส่วนช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยใช่ไหมพี่นิวและที่สำคัญใครที่รู้สึกว่าบางทีเราใช้ร่างกายหนัก
ครับถูกต้อง
ออกกำลังกายหนักทำงานหนักนอนน้อย
ฮะ ฮะ
เราจะรู้สึกละตื่นมารู้สึกเพลียจังเลย
อ่า
ซึ่งโสมเนี่ยเขาก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้เรารู้สึก fresh ขึ้นอ่า
ใช่ แล้วบอกว่าบ้านไหนเนี่ยมีลูกยากช่วงนี้อยากจะมีลูกนะฮะเอาลูกเนี่ยไปลดหย่อนภาษีก็ได้นะฮะเออนะฮะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่ไหม
นี่ฮะวันนี้นะครับส่วนผสมของโสมเนี่ยเขาช่วยนะฮะให้การมีลูกง่ายขึ้นเพราะว่ามันช่วยไป
ค่ะ ค่ะ
ให้สเปิร์มของเราเนี่ยนะเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ใช่แล้วก็มีความแข็งแรงขึ้นด้วยนะ
ใช่ นี
ใครที่อยาก่มีลูกเตรียมไว้เลยนะ โทรเลย
ดีแบบนี้นะฮะสารสกัดจากธรรมชาติเยอะมากๆนะฮะรวมอยู่ในกระปุกนี้นะฮะนี่นะครับแล้วเพิ่มความมั่นใจอีกนะฮะ
อืม ค่ะ
เรามีความปลอดภัยในเรื่องของการผลิตอีกด้วยครับ
ใช่ เราจะมีในเรื่องของมาตรฐานโรงงานการผลิตที่ปลอดภัย แล้วก็มีมาตรฐานอย.ด้วยใช่ไหมคะพี่นิว
ใช่แล้วนะครับนี่นะฮะเรามีจดอย.ถูกต้องนะฮะมาตรฐานการผลิตนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะฮะฮาลาลนะครับทานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับนี่
ค่ะ ใช่ใครที่เป็นอิสลามก็คือทานได้ นอกเหนือจากอย.
ถูกต้อง
แล้วก็จะมี จี เอ็ม พี เอชเอ
ครับ
ซี ซี พี ด้วยนะคะ และอย่างที่พี่นิวบอกว่ามีมาตรฐานฮาลาล ดังนั้นใครที่เป็นอิสลามค่ะ สามารถทานได้ด้วยนะ
ใช่แล้วนะฮะ
แล้วก็หนูขอบอกอย่างนี้นิดนึงด้วยความที่ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นสมุนไพร
ครับ
หลายคนอาจจะกลัวว่า
ครับ
เอ๊ะ เราป่วยเป็นโรคนั้นนี้อยู่เนี่ยสามารถทานได้ไหม
ฮะ ครับ
สามารถทานได้ไหมคะ
ทานได้นะฮะทานได้นะครับทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ใช่แค่คุณผู้ชายนะฮะคุณผู้หญิงก็สามารถทานได้นะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของสมุนไพรหลากหลายชนิดนะครับช่วยเสริมสุขภาพนะฮะวิธีการเนี่ยนะฮะทานง่ายมากเลยนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะยังไงคะ
ใครที่อยากจะทานเป็นประจำเนี่ยนะฮะอันนี้แนะนำเลยนะฮะว่าต้องทานให้เป็นประจำนะครับก่อนนอนเนี่ยนะฮะทานเข้าไปนะฮะทุกวันนะครับหนึ่งเม็ด
ค่ะ ค่ะ
แล้วตามด้วยน้ำอุณหภูมิห้องครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าหากว่าเขาอยากมีกิจกรรมล่ะ
นี่ อ๋อวันนี้วันนี้พิเศษหน่อย
อ่ากิจกรรมพิเศษหน่อยแบบใส่ไข่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเนี่ยนะก็ทานเพื่อสุขภาพแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยอยากจะเพิ่มความพิเศษนิดนึงให้ค่ำคืนของคุณเนี่ยนะฮะมันรู้สึก
ค่ะ ค่ะ เราร้อน อ่า ดู ดูพิเศษขึ้นมาหน่อยกว่าปกติ
<laughs> พูดพูดเองแล้วเขินอ่ะเออนะฮะทานไปเลยนะฮะสองเม็ดด้วยกันนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำอุณหภูมิห้องนะฮะรอสักประมาณสามสิบนาทีเนี่ยนะฮะเราก็ออกรบกันได้เลยคืนนี้สะกิดแล้วติดแน่นอน
<laughs> มาแน่
ผมอยากจะแนะนำอะไรบางอย่างครับ นี่คือ Double Max Plus สิ่งที่ช่วยผมในวัย หกสิบ กว่า เพราะว่าวัย หกสิบ นี่ มันมีบางอย่างที่ไม่ปกติ ผมอยากจะแนะนำเลยนะ ถ้าเพื่อนอยากจะมีกิจกรรมเหมือนในตอนหนุ่มๆนะ เหมือนผมตอนเนี้ยหกสิบ กว่าแล้ว ผมไปปรึกษาหมอเกี่ยวกับสุขภาพของผู้ชาย ผมควรไหมครับที่จะมี กิจกรรมทางเพศอีกคุณหมอตอบเลยครับคุณยังควรมีนะครับเพราะว่ามันจะช่วยเกี่ยวกับโรคทางเดินปัสสาวะของคุณนะครับเกี่ยวกับต่อมลูกหมากด้วยครับคุณหมอบอกว่าถ้าคุณพร้อมคุณก็ทำไปถ้าคุณไม่พร้อมคุณก็เบาๆหน่อยสองครั้งอะต่อสัปดาห์ผมว่ากำลังสวยฉะนั้น ผมก็ต้องจำเป็นนะฮะนี่ ผมต้องใช้ตัวนี้เลยครับ Double Max Plus ช่วยให้ผมมีกิจกรรมเหมือนเดิมได้นะเพื่อนสวผมโหวตให้ Double Max Plus ผมโหวต Double Max Plus เพื่อนสวอย่าลืม
โปรโมชั่น dbmp dbmp แบบพกพา สิบ กล่อง ยี่สิบ แคปซูล ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท dbmp หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สาม กล่อง หก แคปซูล ชนิดน้ำ สอง หลอด dbmp หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา แปด กล่อง สิบหก แคปซูล ชนิดน้ำ สี่ หลอด น้ำหอมฟีโรโมน หนึ่ง หลอด dbmp สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สิบหก กล่อง สามสิบสอง แคปซูล ชนิดน้ำ แปด หลอด น้ำหอมฟีโรโมน สอง หลอด dbmp ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีกาแฟ dbmp สอง ซอง เจลนวด เอส ที ดี บี เอ็ม Active Serum หนึ่ง หลอด ห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ dbmp สาม กล่อง สามสิบ ซอง ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด
พอได้ลองแล้ว รู้สึกได้เลยครับว่าร่างกายเราอะกระปรี้กระเปร่าขึ้นมีความแข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวเราอะมั่นใจมากขึ้นครับ
หลังจากที่ผมได้กิน dbmp นะฮะรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยสดชื่นขึ้นฮะแล้วก็แข็งแรงขึ้น
เวลาเราจะมีอะไรกับแฟนอะเรามั่นใจเราแบบ เต็มที่กับแฟนได้เลยครับ
เวลามีกิจกรรมเนี่ยก็สามารถที่จะมีกิจกรรมได้ยาวนานขึ้นนะฮะแล้วก็ตื่นตัวไวมากขึ้นนะฮะ ชอบมากเลยครับ
dbmp สิคะ
อย่างที่พี่นิวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารเสริมของเราเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยตั้งต้นคือมันต้องเริ่มจากสุขภาพก่อน
ใช่ครับบางคนแบบว่าเอ้ยมาวันนี้อยากมีกิจเลยนะฮะมาถึงปุ๊บสั่งมาเสร็จเรียบร้อยแกะกินเลยสองเม็ดวันนี้
อ่า ค่ะ เอ
เฮ้ยทำไมมันมันมันดูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะอยากให้คุณเนี่ยทานไปก่อนแบบประจำทุกๆวัน
อ ค่ะ
นะครับแล้วค่อยมาเพิ่มเป็นสองเม็ดก่อนที่คุณจะมีกิจกรรม
ใช่
แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเนี่ยแหละ มันใช่
มันจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง ต้องบอกว่าพี่นิวเนี่ยคือทานมาแล้ว
ฮะ
หนูถามนิดนึงว่าตอนแรกที่เราทานเนี่ยเราจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
อ่า อ่าฮะ คือครั้งแรกที่ทานเนี่ยนะฮะมันมันรู้สึกได้
ค่ะ
ว่าร่างกายของเราเนี่ยกระปรี้กระเปร่า
อืม
นะฮะกระปรี้กระเปร่าสุขภาพดีมัน fresh นะฮะหลังตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยนะฮะมันก็เอ้ยมันมันมันดูแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทะมัดทะแมงอะปกติเนี่ยเราทำงานดึกอยู่แล้วนะฮะตื่นมามันก็รู้แบบ
เพลียอยู่เลย
รู้สึก อ่อนเพลียอ่อนล้านะฮะมันแบบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ ค่ะ
แล้วพอลองทานเนี่ยอาทิตย์แรกเนี่ยปุ๊บ
ค่ะ
ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเอ้ยมันรู้สึกแบบร่างกายแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
เลือดมันสูบฉีดและที่สำคัญนะฮะเคยสังเกตตัวเองหรือเปล่าอันนี้พูดไว้เลยนะ
ค่ะ
ผู้ชายทุกๆคนเนี่ยต้องสังเกตนะ
ยังไงคะ
ถ้าสุขภาพเราดีเนี่ยตื่นมาตอนเช้านอนหลับ
ค่ะ
ครบแปดชั่วโมงแล้วเนี่ยนะฮะหลับอิ่มแล้วเนี่ยน้องชายเราจะเคารพธงชาติครับ
อ่าเขาต้องตื่นขึ้นมาทุกเช้า ซึ่งมันเป็นปกติของผู้ชายใช่ไหมที่เวลาผู้ชายตื่นขึ้นมาเนี่ยน้องชายของเราจะยืนรอเลยว่าเมื่อไหร่เราจะตื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ <laughs> ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ชายทุกๆคนเนี่ยสำรวจตัวเองเลยตอนนี้
ค่ะ
หลายคนเริ่มเริ่มสำรวจตัวเองแล้ว
มีมีการตื่นขึ้นมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะลองสังเกตตัวเองตอนเช้านะฮะว่าเราตื่นนอนขึ้นมาแล้วเนี่ย น้องชายเคารพธงชาติหรือเปล่า
เรามายืนรอเราหรือยังอ่า
อ่า ถ้าน้องชายไม่เคารพธงชาตินะฮะนั่นคือเรื่องของสุขภาพของคุณเนี่ยเริ่มไม่ดีละ
ผิดปกติละ
เริ่มไม่ดีละ
ข้างในเริ่มไม่ดีหนูต้องบอกอย่างนี้นะว่าบางทีคนเราอ่ะอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสุขภาพเราเนี่ยเสียตั้งแต่เราอายุยี่สิบแล้วนะเพราะว่าข้างในของเราเนี่ยมันแก่กว่าภายนอกข้างนอกอาจจะดูแบบอุ๊ยดูหนุ่มดูเด็กดูเต่งตึงอยู่แต่ว่าข้างในเนี่ยคือแก่แล้วนะ
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ครับ อ่า ครับผม
ดังนั้นเนี่ยพออายุยี่สิบคุณอยากจะดูแลสุขภาพแล้วก็ได้เหมือนกัน
อ่าฮะใช่
เริ่มได้เลย
วันนี้นี่นะฮะใครที่อยากจะดูแลสุขภาพให้ดีนะครับโทรสั่งซื้อกันได้เลยนะครับโปรโมชั่นของเราดีมากๆ
ค่ะ
โปรโมชั่น dbmp dbmp แบบพกพา สิบ กล่อง ยี่สิบ แคปซูล ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท dbmp หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สาม กล่อง หก แคปซูล ชนิดน้ำ สอง หลอด dbmp หนึ่ง กระปุก หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา แปด กล่อง สิบหก แคปซูล ชนิดน้ำ สี่ หลอด น้ำหอมฟีโรโมน หนึ่ง หลอด dbmp สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สิบหก กล่อง สามสิบสอง แคปซูล ชนิดน้ำ แปด หลอด น้ำหอมฟีโรโมน สอง หลอด dbmp ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีกาแฟ dbmp สอง ซอง เจลนวด เอส ที ดี บี เอ็ม Active Serum หนึ่ง หลอด ห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ dbmp สาม กล่อง สามสิบ ซอง ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด
ชอบผู้ชายที่รักสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ ยิ่งทาน dbmp ยิ่งชอบ มันตื่นเต้น
ยิ่งรู้ว่าเขากิน dbmp มันยิ่งมีเสน่ห์ มันน่าหลงไหล น่าจะสุขแบบสุดๆ
dbmp สิคะ อย่าไปซื้อตามร้านค้าทั่วไปหรือว่าในอินเทอร์เน็ตที่ราคาถูกๆนะคะ เพราะว่าของลอกเลียนแบบเยอะมากๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ใครที่เป็นกังวลหรือว่ามีข้อสงสัยในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าลืมไปแล้วว่าใช้ยังไงเนี่ย
อ่ะ
เราจะมี call center รอรับสายตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ
โอเคนะฮะวันนี้นะครับครบถ้วนนะฮะจบทุกอย่างนะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของปัญหาครอบครัวให้จบที่
ค่ะ
dbmp Double Max Plus ของเรานะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาแล้วนะน้องแต้วโหเสียดายมากๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่กำลังสนุกเลย
ใช่นะฮะอ่ะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย dbmp Double Max Plus